บื้อนี่
อ้าว
เอ้
เออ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 
ย ใครครับ บื้อ
เออเออ
ดู เออ บื้อ บรรยากาศ นะ เออ เอ็งก็มองข้างหน้าเลยดิเอ็งจะมอง โอ้ดูทาง น้าเกือบตกตรงนี้แหละปั่นจักรยานมาวันนั้น บื้อ แมงเข้าตาไหม แมงเข้าตาไหมล่ะ เออตานะ
อืม
เออ
อ้าว
มึงอย่าไปเล่นกล้องเยอะดิ <laughs> ธรรมชาติหน่อยธรรมชาติหน่อย มองไปข้างหน้าหน่อยอย่าไปเล่นกล้องอย่าคิดว่ามีกล้องสิ เออ ดูสิ ดูวัยรุ่นวัยรุ่นครับ
ห้า
กำลังไปดู คอกวัวในฝันนะฮะโอ้ตรงนี้มืดมากคุณ น่ากลัวเลยตรงนี้ แมงเยอะเว้ยระวังแมงเข้าตาเลยนะ
แถมมีหิ่งห้อยด้วย
เหรอ
ตรงนี้
มีเหรอเคยเห็นเหรอ
เอาหิ่งหิ่งหิ่งห้อยหาย
เออ
หิ่งห้อยตายอะมั้ง
หิ่งห้อยเป็นไงหิ่งห้อย
หิ่งห้อยมาอยู่ในบ้านหมดแล้ว
หิ่งห้อยมันกับไฟกระพริบบ่ไฟน้อยๆบ่
ใช่
แมงเยอะนะคุณระวัง เข้าตา
อืม อืม
เออ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม <laughs> ไปโชว์ฟันอะไร <laughs> โชว์ฟันเหรอมึง <laughs> อ่าเดี๋ยวพักกล้อง พาแทนคุณมาดูนานะฮะ เอามันเปิดไฟได้เองเหรอคุณ
ต้องมีแผงโซลาร์เซลล์ไง
อ่าหลอดไฟตรงนั้นมันเปิดได้เองเหรอ
ถ้ามันแผงโซลาร์เซลล์ไง
อ๋อฮะ
แถมแถมมีรีโมทด้วย
เหรอ เออ เอาวันนี้พ่อมาอย่างนี้ อ๋อนี่พ่อมาแล้ว แทนคุณไม่ได้มากับพ่อป่ะ ใจเย็น ไหนแนะนำหน่อยสิ ชื่ออะไรมั่ง
คนจากคนเทพเจ้า
ตัวไหนตัวนี้ชื่ออะไรไหนมันแนะนำตัวก่อน ตัวนี้ชื่ออะไร
คนจาก
ฮะ
คนจาก
อะไรนะ
คนจาก
อะไรนะ
คนจาก
คนจาก
คนเทพแฮกเกอร์พระเจ้า
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้ชื่ออะไรมาเดินตรงนี้ อันนี้ชื่ออะไร
แฮกเกอร์
แท็กเจอร์
เฮ้ย
ฮะ ถูก
คนเทพคนเทพ
ฮะ
คนเทพ
คนเทพ นู่นล่ะ นี่
พระเจ้า
พระเจ้า เดินไปนู่นหรอ
แฮกเกอร์
เท็กเจอร์ เอ็งไม่เอ็งโคตรงงเลยวะ โคตรงงเออ ดูสิ บื้อ เล่นเพลินเลย ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
อ่าและกด
กดติดตามให้ด้วยครับ
ช่อง โอเคแล้วก็ ขอบคุณครับ ไว้สวยๆ
ขอบคุณครับ ไปสวยๆ
แทนขึ้นนะไว้สวยๆ ไปแล้วบ๊ายบายนี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย